เจ้านาล้วนเฮ็ดนาส่วนหัวให้มีกำไรบ่น้อยใครเข้าส่งเขาส่งลูกเต่าได้สืบผ่านการศึกษาจนได้จบปริญญา พ่อให้นา
แล้วเธอสิมาถ่ายฉันเพื่อ
เฮาเรีย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
น เฮ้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 
กูว่ามึงสมควรไปตัดผมอะ
เดี๋ยวกูจะไปตัดเองวันเนี้ย หน้าแปลกๆอ่ะ เชอ
เปลี่ยนจังหวะไปทางแหลกก็แล้วกันค่ะ แหล่ชีวิตมอลองมอลำแหล่ชีวิตน้องเป้มัลลิกาค่ะบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ใสฝากพี่ฝากน้องน้ำแน่ก็แล้วกันค่ะบ้านเลขที่เก้าสิบห้าบ้านกุดเชียงหมีตำบลกุดเชียงหมีอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะให้ไปหาหม้อแม่
อย่างบ้านกูเชียงหีอำเภอกูเชียงหี
ไปแวะหาเขาน้ำซาแล้วจะคอยเมื่อเด้อ
บ้านกุดเซียงหมี ตำบลกุดเซียงหมี อำเภอเลิงนกทา
อ๋อ
จังหวัดยโสธร
กูดูกูเชียงหี แป้งติดปาก แป้งติดปาก
ฝากเป็นลูกในบ้านเป็นวันในกระถางจะค้นแน่กันแล้วกันค่ะน้องเป้มาริกาปฐมบันเทิงศิลป์ขันมะลำมานี่ ก็ให้ซอยเบิ่งซอยแยงเด้อแม่เด้อ ฟังเถิดพี่น้องน้องร้องคนนี
ไอแอล
อยาก้กินทุเรียนว่ะ
จะชั่วหรือดีฟังกันเรื่อยไป แต่มาวันนี้กราบขออภัยถ้าไม่ถูกใจ อภัยให้นางพ่อแม่ไม่รวยไม่
อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
ชีวิต
ตั้งร้อยห้าสิบคน
คนอย่าง
มันเด้ง
ฉันแต่
ฉันอยากได้แบบแข็งๆเลย มีไหมวะ
ศิลปินขอวอนพี่น้องทุกท้องทุกถิ่นอยากเป็นศิลปิน
ไม่มีหรอก ก็ซื้อเลยที่ตัวที่มัน
กำลังฝึกเรียน
ซื้อตัวไหน
เหน็บกับตัวเนี้ย
มันมีเหรอ
กำลังหาลองหาล่ำค่ะเพิ่งจบปริญญาตรีสาขาดุริยางคศาสตร์บัณฑิตค่ะ
ดุริยางคศาสตร์บัณฑิต
ฝากพี่ฝากน้องน้ำแน่เด้
มึง ฉันอยากได้อยู่นะ
อ
iPad
รักน้อยแต่รักนานๆค่ะ
mini หนึ่ง
มาจาก
สองพันห้าเอง
แล้วเพจจังไหน
เรียนยังไม่
ฮะ
แล้วเพจจังไหน
จบเพราะตามตำนานอยู่กับอาจารย์หมอตุลจะ
ก็ iPad mini หนึ่ง บ่รู้จัก iPad mini หนึ่งติ
ใส่ซิมได้ไหม
ยังได้ไฟอยู่นะพี่ชายเป็นคนสุดท้ายบิดามารดอนหาร้องหาลำจนเจเรลอน
ไม่ได้ สองพันห้า iPad รุ่นแรก
อ๋อ
อดหลับอดนอนเพื่อเงินเพื่อทองแต่ขออย่างเดียววอนพี่วอนน้องประคับประคองไปถึงดวงดาวจะขอ
Gen หนึ่ง
ขอบคุณสำหรับหนึ่งไลค์ผู้ใดนอ
คราวรักมันริกาให้ยืดยาว
แต่จริงๆแล้วก็
ฮะ
ได้เถิดทุ
เอามาอย่างอีก
เออ
กคน
มาเผาบ่ค่ะ
ใช้เงินบ่เกิดประโยชน์
หักเด้อหักเป็นมาริกาน้อยๆค่ะแต่ขอหักโดดๆเด้อพี่เด้อ
อย่าบังกระจก
ผู้ใด
สนใจคอยคนคอยไว้แน่ให้เลี้ยวแลลำเยี่ยมเธอยื้อยำยามกินข้าวน้ำสากอนบ่เป็นหยังจะน้อยกลับคืนเมื่อ
โอ้ แซงก็แซงไปให้มัน พ้นเส้นขาวก็ได้
อีเด็ด
เธอไปหานาน
อีผู้เด็ด
เออผู้ใด
พ่อ
มันว่า
บอกตื่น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 แล้วค่ะ
ใจ เจ้ารัก เอาไว้
แต่มันยังง่วงอยู่ค่ะคุณครูขา
อยากไปไหนน้องที่ใจดอกก็เก สุดตะลองจากต้องไปตามบุพเพ ได้จำเจเรร่อนร้องลำกิน กินพบฝ่าลิขิตมาจังไหนพี่จังไหนมาจังสี จังสีจังไหนแล้วก็สั่งมา ก็เท่านั้นสิหลงไว้ทั้งก่อนเจ้าผู้ห่างต่างงอ สี่ไว้ก่อนเด้อลำสิง
สีอวยก่อน
เออเออ
เดลำสิงเอ
เออเออ
ย
อยู่ทางกรุงเทพเป็นยังไงเนี่ย เป็นยังไงบ้างทางกรุงเทพอ่ะ กักตัวกันไหมอ่ะ
อาลัมสิ่งลำยาวค่ะฝากตอนพี่ฝากตอนน้องในช่วงนี้กันเลยกัน
หน้ากากเดี๋ยวดิ
วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่
จะเอาหน้ากาก
เจสปอร์ต
ตอนนี้ไหม
ผู้ไทยสตูดิโอด้วยนะคะ
อ่ะบักนนท์
ขอบคุณพี่เต้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีรูปหล่อของห้องค่ะอาจารย์หลิวอาจารย์เยิ่งค่ะมือพิณ
เนี่ย
ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ ใช่ค่ะบ้านบัวขาว
อุ้ยเจอหนี
คันว่าค่าโควิดนี่คือสิคนเต็มเลยเนี่ย
ห้าร้อยเจ้า เติมนั่นแหละ น้ำมันปาล์มนั่นแหละ
นั่งโดนเถอะน้องหมอลำผู้ใส่
โอ้หนาคือเป็นแนวนั้นเนาะ ไอโฟน สิบสอง
มอบคุณประโยชน์ หนึ่ง สอง สาม จากวิสกัส ครบคุณค่าอย่างที่น้องเหมียวต้องการ หนึ่ง ร่าเริงมี
มาอย่างถ้าเย็นมาหาหมอบอก
สวัสดีน้องต้าด้วยนะจ๊ะน้องต้า
บุญบุญญนุชเนี่ยบอก
อ้าวฮานี่โอ้
สวัสดีตั้มอุบลคือใครวะ
คือหลวงบ่ถือขี้เนาะมันนี่ย้อนฟ้อนโดนโทษบ่
น้ากูหรือเปล่าวะ
น้าตั้มบอก
หรือเปล่ากับบโล
โอ้ยเสียหายหมดเลย
โอ้ยอีไก่ปันเดี๋ยวเขาค่อยสอดชลบุรีนี่
มันถือขี้อยู่คอยนี่ละขึ้นบ่ถือขี้
กำลังหอดคู่ขัน
พี่หลินเตรียมบ้านรอยัง
เนี่ยสิละแม่นบ่ได้รับโดนเนาะแม่เนาะ
เออ
ให้อภัยลูกให้อภัยหลานเด้อแม่เด้
ตอนนี้เรากำลังจะไปชลบุรีกันนะทุกคน พอดีจะไปเยี่ยมพี่สาวปั๊มนะครับ กำลังถึงกู่ขัน ไม่รู้จะถึงชลบุรีกี่โมง เราจะไปเยี่ยมพื้นที่สีแดงกัน
ฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหม
ยัง เต็มถังเลยนะ จะได้ถึง
เอาใส่แกลลอนไปเลยก็ได้
หุ่นดีจังเลยอ่ะ
บี ครับ บีสิบห้าร้อย อ่ะก็ดีแท้ นี่ยังเกาะ จะจะขอชมบริษัทปั๊มน้ำมันพีทีบอก อยู่อันนี้ที่ไหนนี่สาขาถนนเขาพระวิหารบอก
ใคร
ที่นี่ไหม สาขานี้ไหม
ทำไม
บริการดียกมือไหว้ด้วย
เติมจักบาทได้อันน้ำ
เติมกี่บาทได้น้ำครับพี่ เจ็ดร้อย เอาไหมน้ำ เอาก็ได้ เพิ่มอีกสองร้อยใช่ไหม
เธอนี่ไม่เข้าใจอะไรเลย
ทำไมอ่ะ
จะไปชลบุรี ไปด้วยไหม
ขึ้นไหมขึ้นเครื่องถังไหม
เกือบ อีกสามร้อยดิครึ่งถังพอดีเลย
ถ้า ถ้าสองพันห้ามันเต็ม
อีกครึ่งถัง เอ้ย อีกสามร้อยอ่ะ
พอก่อน
ครึ่งถังพอดีเลย จะไปชลบุรีไปด้วยไหม คุณจิตติ คุณจิตติทำอะไรอยู่นะเวลาเนี้ย
ครับ
ซ้ำน้ำขวดละสิบบาท เสียเงินเพิ่มอีกสองร้อยกูละเงิด
ได้น้ำมัน
เอาเอา คือหยัง แล้วมึงจะรีบออกไปเพื่อ
ฝั่งนี้ว่าง
สวัสดีสุขุสุขคนนะคะมาพบพอกันได้นะ
เจ๊จิติบอกว่าเจ๊ทำงาน
เอ้า ทำงานอะไรเหรอเจ๊ นึกว่าอายุเยอะขนาดแล้วขนาดนั้นแล้วเขาให้เกษียณแล้วไม่ใช่เหรอ ยัง
บังคับ early อ่ะ
นึกว่าเกษียณแล้วยังไม่ได้เกษียณอีกเหรอ เฮ้ยวันนี้อากาศดีเนาะ
อยู่ว่าอยู่ในรถ
อะ
อยู่ว่าอยู่ในรถ
ไม่ท้องฟ้ามันดูสวยแต่ถามว่าออกไปข้างนอก ก็นรกดีๆนี่เอง
เผานี่กา
เออมันบางก็คือมันบาง ต้องใส่สองชั้นน่ะ ต้องเอาไอ้นี่มาใส่ด้วย
เอา
อะไร เยปูว่าไง
อีโต้งเปลี่ยนจากแมสเป็นตะกร้อแทนไป
เอา ฉันพูดความจริงทำเป็นรับไม่ได้นะ เออ ฉันพูดความจริงทำเป็นรับไม่ได้อ่ะ
เจ๊บอกว่าเจ๊ยังไม่ได้ครบหมดบริษัทเลย ผู้ชายน่ะ
โอ้ย ไปเสียเงินให้เขาเนี่ยได้เห็นขาอ่อนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เลี้ยงแต่ผู้ชายอ่ะ
จะหายใจออกไหมล่ะเนี่ย พี่โอไม่หยุดงานเหรอวันนี้
มันอยู่ทุกวันศุกร์มันเปลี่ยนใหม่แล้ว ฉันอยากกินหมูกระทะ
ตอนนี้นี่นะ
เออชวนมันแล้วแต่มันบอกว่ามันทำงาน
ตาแจ้งบทแสดงวันนี้วันนี้
เจ๊บูอยู่ไหนวันนี้อยู่กรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัด
ไม่เคยจะรักใครหมอลำไม่เคยจะรักใครถูกกูจะดังโศกเศร้าอยู่ทำไมตัดอกตัดใจจะได้สมปองของน้องยังเต็งตึงดีของของน้องยังเต็งตึงดีทุกส่วนก็ดีตรงนั้นละก็ดีตรงนี้ก็ดี ดี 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 ดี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 ทุกส่วนก็ดีตรงนั้นละก็ดีตรงนี้ก็ดีของดีหมดเลย
กลับกล้อง กลับกล้อง
บ่เคยมีไฟจงเล่นคันเห็นของนอกเมื่อยาแต่ลงทางเมื่อยาจะเพื่อเดินเมียเสมอเที่ยวย่อเที่ยวยาคือสันดอกนี่นะกะนอนในนี่นะและนะกะนอนในนี่นะไปหาเงินมาแต่งดองน้องไปหาเงินมาแต่งดองน้อง
เอ้ยเลิศ กล้องหน้ารถ
เอาเสียวนิทานฝากพี่ตอนน้องอีกจากผลงาน
คืออย่างละสู
รถติดกับมึงกันทะลักเมืองเด่นเออกันทะลักเมืองใหญ่เนี่ย
เอานิทานผาแดงนางไอตอนพี่ตอนน้องค่ะรักสถานน้องหานลง
เบื้องหน้าจะเป็นศาลจังหวัดกันทรลักษ์นะครับ
สู่พี่สู่น้องฟังว่าเป็นหยังผาแดงกับนางไอนี่เป็นหยังคือบ่ได้อยู่นำกันเออ
ศาลหลักเมือง
เป็น นิทานที่แบบว่า เขาเอิ้นมาอย่างเฮ้อ
มึงโทรศัพท์สะเทือน
ความรักบ่สมหวัง เออ พาพี่น้องไปเที่ยวเมืองหนองหาน ไปเบิ่งหอโห้งนางไอ
เดี๋ยว ว่าจะให้โต้งสังเกตด้วย
โอ้ยอาจารย์เมืองคีย์บอร์ดอาจารย์เมืองพี่คือเล่นเขาดีกันโอ้เขาดีดี
เวลาออกตัวรถอ่ะมันจะดังกึก เธอว่าเธอฟังเหมือนกันไหม
เล่นเขากันดีครับ
ฮะ
โอ้
เวลาออกตัวน่ะมันจะดังกึกเหมือนล้อมันแบบอย่างเงี้ย เธอลองดูเวลาออกตัวออกออกตอนไหนก็ได้ ออกช้าออกเร็วเป็นเหมือนกัน
ไม่เห็นเป็นนะ นะ
ก็ ลองไปดูเรื่อยๆไงเพราะว่าที่ไปนครพนมอ่ะฉันสังเกตมาตลอดทางเลย ออกจากไฟแดงอ่ะ
เพราะ
ระบบเนี้ย ระบบเนี้ยสองอันเนี้ย มันทำงาน
เราต้องปิดไว้เหรอ
ไม่ต้องปิด เป็นเป็นส่วนปกติของมัน
แล้วอันนี้ ไม่เห็นมีไฟขึ้นเลย
จะมีไฟขึ้นทำไม
อันนี้มันยังมีขึ้นนะ แต่อันนี้มันทำไมไม่เห็นขึ้นเลย โอ้ขึ้นอยู่ เอามันคือบดับแล้วบัดนี้ เอามันบดับมึง
ไม่ดับก็คือมันทำงาน มากันทะลักซูเบอร์นี่รถติดจ้ะ เนี่ย นี่ไงดับแล้ว
รักครั้งในอดีต กลับมาเป็นพิษเป็นภัยดังไฟเผาพานผาแดงนางไอพังคีถึงที่ร้าวรานเหลือเพียงตำนานเรื่องเศร้าเล่าให้กันฟัง
สัตว์ใหม่
ลาบัดนี้ ส่วนว่าผาแดงเท้าไปเกิดอยู่บนสวรรค์เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ควบคุมดอกฝนฟ้า ให้ตกมาตามตองตามหีดของฤดูเก่าซุ่มพี่น้องไทยเฮาจังได้ตกแต่งแปลน บังไฟ ขึ้นนรสวาแทนบวงสวงเด้อ
ศาลหลักเมืองกลายจะเป็นแบบ
นี่คือตำนานกล่าวขานนานไว
ต่ำไปเลยอ่ะ แต่ก่อนเนี่ยแบบสูงไง
เหรอ
้ผาแดงนางไอ
ก็ดูดิเขา
เป็นอนุสรณ์เรื่องรักสามเศร้าเราเป็นบทกลอนที่ตานครอยู่น้องหานบา
ทำถนนใหม่ ความสูงเท่ากันเลย
สกล
ฉันว่าถ้าเขาทำเป็นสี สีน้ำตาลน่าจะเด่นมากเลยนะ
เดาเดา
ศาลหลักเมืองนี่เหรอ
อืม
ทำเป็นสีอิฐนะบอก
เออ
เอาน้องปองมองล่องหาใส่ลำผู้ไทยจักบาทก็นั่งบัดเนี่ย
ไม่ฉันว่าเขา เขา อย่างจะสร้างอย่างเงี้ยเขาต้องเอาเชิญลงมาประทับ
โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้
เจ้าพ่อศาลหลักเมืองน่ะว่าเพิ่นจะเอาสีไหนเลือกสีไหนเสีย
เอาแล้ว
อืม
เนี่ยเวลาปลดเกียร์ว่างมันถึงจะดังกึก
เสียงแคนจากแมนชั่นครับ
เนี่ยเห็นไหม
อ่ะกะเพรามันเฮ็ดงาน
เขาว่าเป็นระบบอันนี้ฉันไปเบิ่งเขาในในเพจมา
เหมือนเราเร่งเครื่องปุ๊บ มันก็จะหมุน เฟืองมันก็จะแบบทำงานเพื่อที่จะให้ล้อมันหมุนน่ะ เกิดการ อะไรวะ ชักลากวะ ใช้คำว่าชักลาก
ชักลากฉุดดึง
เพื่อให้รถมันวิ่งไง
ได้ยินเสียงแคนดังลอยแลนมาจากแมนชั่น ไปนอพักอยู่
งานตามรอยของดีเมืองกาฬสินธุ์ที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
คนไกล คือเฮา บ่นอ ทำนองหลายลองหลายสาวฟังแล้วเหงาคือทอดแม่พอ สะกิดใจให้คือพอ หลายสิ่งที่รออยู่ในความจำนับแต่ความจนพาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่นความทุกข์บีบให้ต้องดิ้นยากงานบ่เศร้าแต่เศร้าหอดคำ มาไกลหลายปีติดต่ออยู่กทม บ่ได้ ฟังลำคืนนี้เหมือนแค้นไทยถามว่าลืมทางเมื่อบ้านแล้วไป
แม่นผู้ใด
เป็นคนเป่าแค้นกะสางแต่คนลอยฟัง มันช่างได้แห้งใจละอายคนอยู่แม่นฉันยังเป่าแคนหวานซ้ำ
นี่เราไปไหนเนี่ย
บ่ยันอาย
นะ
ไปไหนเนี่ย
ยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ
ไปโลตัส
อ่อนสอนน้ำใจเจ้าของ
ไปทำไม
ไปซื้อขนม
เสียงแคนลายสูดเสน่ห์ เสียงแคนแล่นจากแมนฉัน
ไปไหม
หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้านสู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นเขาคนบ้านเฮาฮักกันมันแก่น เป่าอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจ ไกล บ้าน
อะเตยมันว่าหยัง